สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ Our History ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามฟังกันมาตลอด ขอบคุณผู้ฟังหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังในตอนนี้เป็นตอนแรก แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสผมได้ทำรายการนี้ หัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหัวข้อที่สืบเนื่องมาจากรายการ Our History The Channel Board Game ก็คือรายการที่ผมเอาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมมาเล่าให้ฟัง ในคลิปหนึ่งเนี่ยผมเล่าถึงประวัติศาสตร์ของสวนสัตว์นะครับผมคิดว่าคลิปนั้นเนี่ยมันน่าจะออกทีหลังคลิปนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมาคุยมาฟังตรงนี้ก่อนก็ได้ ในคลิปนั้นเนี่ยผมเล่าถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เขาจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเหมือนกับคนที่ปฏิวัติปฏิรูปวงการสวนสัตว์ยุคใหม่เลยก็คือคาร์ลฮาเกนเบกซึ่งเป็นชาวเยอรมันนะครับเขาจะมีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณรอยต่อปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นะหลายสิ่งที่ฮาเกนเบกทำเนี่ยมันก็คือสิ่งที่สะท้อนออกมาในสวนสัตว์ยุคปัจจุบันนี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาพูดถึงสวนสัตว์เนี่ยก็คือที่ที่คนเนี่ยเอาสัตว์ร้ายสัตว์ป่าสัตว์อะไรเนี่ยเข้าไปขังในกรงนะครับแล้วก็เวลาผู้ชมมามองสัตว์ก็จะต้องมองผ่านลูกกรงนะแต่ว่าแฮเกนเบกเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยที่เริ่มมีแนวคิดแบบกึ่งๆสวนสัตว์เปิดนะครับคือพยายามแทนที่จะทำกรงก็ทำแบบเป็นบ่อเป็นอะไรที่มันดูคล้ายๆกับธรรมชาติแทนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในเวลาต่อมามันก็เลยถึงเริ่มมีสวนสัตว์เปิดเริ่มมีสวนสัตว์แบบซาฟารีที่ให้สัตว์ได้มีอิสระมากขึ้นแล้วคนเนี่ยก็นั่งรถเข้าไปในพื้นที่ของสัตว์ นะก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็มาจากคนคนนี้แหละนะครับคาร์ลฮาเกนแบก แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับก็คือฮาเกนแบกเนี่ยยังเป็นคนที่สนับสนุนให้การจับสัตว์ในในยุคนั้นเนี่ยทำอย่างมีมนุษยธรรมมากขึ้นนะก็คือในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้จับสัตว์มาไว้ในสวนสัตว์กันแล้วนะครับเพราะว่าสัตว์ในสวนสัตว์ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่เหมือนกับผสมพันธุ์คือจับมาอยู่แล้วพ่อแม่สัตว์เนี่ยอยู่ในอยู่ในอยู่ในสวนสัตว์อยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับการจับสัตว์ในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างผิดกฎหมายและน่าจะไม่มีใครทำกันแล้วแต่ในยุคนั้นเนี่ยมันยังต้องจับสัตว์มาอยู่นะแล้วในช่วงถ้าเป็นต้นศตวรรษที่ สิบเก้าเนี่ยการที่คนขาวเนี่ยจะบุกเข้าไปในแอฟริกาหรือว่าบุกเข้าไปในเอเชียไปในดินแดนพวกนี้เพื่อจับสัตว์เนี่ยมันยังถือเป็นเรื่องอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนเนี่ยจับสัตว์ได้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาจับสัตว์เนี่ยเราก็จะต้องจับลูกสัตว์นะครับเพราะว่าลูกสัตว์เนี่ยมันสามารถขนขึ้นเรืออะไรจับมาเลี้ยงจับมาอะไรให้เชื่องง่ายกว่านะคนเนี่ยก็จะต้องฆ่าพ่อแม่สัตว์ทิ้งซึ่งมันก็จะโหดร้ายมากแล้วมันก็จะมีแบบเหมือนกับที่เราอาจจะเคยเห็นพวกแบบรูปถ่ายของแบบนายพรานถือปืนแล้วก็แบบว่ายืนอยู่กับศพของสัตว์อะไรนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโหดร้าย นะแต่ว่าพอถึงปลายศตวรรษที่ สิบเก้าเนี่ยความคิดคนก็เริ่มเปลี่ยนไปคนก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องนะครับคือการเข้าไปในป่าเนี่ยมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ คนก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันต้องหาวิธีอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติก็ยังจับสัตว์อยู่นะครับแต่ก็จะพยายามจับด้วยวิธีการที่มีมนุษยธรรมมากขึ้นก็คือไม่ไม่ได้ฆ่าพ่อแม่สัตว์แต่จะใช้วิธีล่อวางกับดักหรือว่าใช้เสียงปืนเพื่อดึงพ่อแม่สัตว์ไปอีกทางหนึ่งแทนนะซึ่งฮาเกนเบกเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่สนับสนุนการจับสัตว์ด้วยวิธีการที่มีมนุษยธรรมแบบนี้นะรวมไปถึงการทำละครสัตว์ด้วยนะครับเขาก็พยายามหาวิธีฝึกสัตว์ที่เน้นการใช้ความเมตตาปราณีมากกว่าที่จะใช้แส้อย่างเดียว นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแบบสรุปสั้นๆเล่าไปในอีกคลิปหนึ่งในในคลิปสวนสัตว์ที่ผมพูดถึงเนี่ย นะแต่ในคลิปนั้นเนี่ยผมก็บอกอย่างหนึ่งว่าแต่ฮาเกนเบกเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่คนใจดีหรือไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้นคือเขาเป็นนักธุรกิจแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องพยายามนำเสนอภาพลักษณ์บางอย่างที่สาธารณชนเนี่ยอยากเห็นในยุคนั้นนะครับภาพความเป็นคนใจดีภาพความเป็นคนรักสัตว์หรืออะไรก็ตามนะเรื่องของฮาเกนเบกเนี่ยก็มีแง่มุมที่มันลึกลับดำมืดอยู่ด้วยใช้ใช้คำว่าลึกลับก็ไม่ถูกอาจจะเวอร์ไปนิดนึง นะซึ่งก็ผมก็จะเอามาเล่าในในพอดแคสต์นี้แล้วก็อาจจะไปถึงคำถามอย่างหนึ่งว่าตกลงฮาเกนเบกเนี่ยเป็นคนเป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ยใช้คำพูดกว้างๆแล้วกัน นะถ้าเกิดใครไปไปไป search ชื่อของคาร์ลฮาเกนแบกใน YouTube เนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับก็คือ Human Zoo หรือว่าสวนสัตว์มนุษย์ นะมันฟังดูน่ากลัวมากแล้วก็ในคลิป YouTube เนี่ยปกคลิปอะไรก็พยายามทำให้มันดู dark ดูน่ากลัวไปหมดเลยก็คือในในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้าเนี่ยก่อนที่ฮาเกนแบกจะทำสวนสัตว์จริงๆเนี่ยเขาก็มีธุรกิจอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเหมือนกับเอาตัวคนพื้นเมืองนะครับมาจากจากที่ไกลไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาอเมริกานะครับหรือถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมว่าคนพื้นเมืองกลุ่มแรกเลยที่ฮาเคนแบกเนี่ยเอาตัวมาก็คือคนชาวแลปแลนด์นะครับซึ่งเป็นคนพื้นเมืองในสแกนดิเนเวียเอามาเหมือนกับแบบมาโชว์วิถีชีวิตนะครับเอามาไว้ในกึ่งๆเป็นมันเหมือนกับเป็นบริเวณที่สร้างขึ้นมาแบบใหญ่นิดนึงให้พวกคนพวกนี้มาตั้งแคมป์นะครับแล้วเขาอยากทำอะไรก็ทำไปอยากจะแบบใช้ชีวิตธรรมดายังไงหรือถ้าแบบต้องแบบต้องมีแม่น้ำจับปลาอะไรหน่อยก็จะแบบว่าให้บริเวณแคมป์เนี่ยมันมีแม่น้ำจับปลาให้แล้วก็ให้คนเนี่ยมาเดินดูนะครับมาเดินชม นะครับมันก็ฟังดูน่ากลัวเนาะมันฟังดูเหมือนแบบโหสวนสัตว์มนุษย์อะไรอย่างเงี้ยมันยังไงฟังดูยังไงมันก็ฟังดูแย่ นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องอธิบายนิดนึงว่าไอ้เรื่องของการโชว์ความพื้นเมืองหรือโชว์อะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ในยุคนั้นขนาดนั้นนะครับมันก็จะมีทั้งแบบละครสัตว์แล้วก็มีทั้งเหมือนกับฟรีกโชว์ที่เอา คนพื้นเมืองคนป่าหรือคนอะไรเนี่ยมาให้ชาวยุโรปดูนะครับแล้วบางกรณีเนี่ยก็ถึงกับแบบคนเป็นคนพวกนี้ก็คือคนที่ถูกจับมาเป็นทาสเลยด้วยซ้ำ ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่ฮาเกนแบกทำเนี่ยต้องถือว่าดีกว่าอะไรพวกนั้นเนี่ยเยอะมากเลยนะครับฮาเกนแบกเรียกคนที่มาโชว์พวกนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น guest หรือว่าเรียกว่าเป็นแขกนะครับคนพวกนี้ไม่ใช่ทาสนะครับไม่ได้ถูกจับมาหรือไม่ได้อะไรก็คือถูกเชิญมาจริงๆแล้วก็เหมือนถูกเชิญมาโชว์แบบว่าวัฒนธรรมของตัวเองแหละพอหมดช่วงเวลาหมดตามสัญญาก็ให้กลับไปนะครับ อาจจะมีค่าตอบแทนอะไรให้นิดหน่อย แต่ว่าเขาอย่างที่บอกฮาเกนแบกก็ก็เคี่ยวนะก็รู้สึกว่าถ้าไม่ตอบแทนได้ก็ดีกว่า นะคืออย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยก็คือว่าเป้าหมายของฮาเกนแบกเนี่ยคืออยากจะให้มันเป็นเหมือนกับเป็น educational show นะครับคือเป็นการแสดงเพื่อเพื่อโชว์วัฒนธรรมนะก็คืออยากให้รู้ว่าคนพวกนี้เนี่ยเวลาใช้ชีวิตอยู่ในอยู่ในพื้นที่ของเขาจริงๆเนี่ยเขาทำอะไรเขาทำงานศิลปะแบบไหนเขาแต่งกายหรือว่าเขาใช้ชีวิตยังไงบ้างนะแล้วก็โชว์ของฮาเกนแบกเนี่ยก็นอกจากคนธรรมดาจะให้ความสนใจแล้วเนี่ยอย่างน้อยในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีพวกนักสังคมศาสตร์นักมนุษยวิทยาเนี่ยให้ความสนใจมากๆนะถ้าจะมีอะไรบางอย่างที่มันแบบไม่ไม่ถูกต้องหรือแบบไปจำกัดเสรีภาพเขาเนี่ยก็คืออย่างหนึ่งคือฮาเกนแบกเนี่ยไม่อยากให้คนพวกนี้ไปติดต่อกับคนยุโรปนะครับเพราะลึกๆเนี่ยเขากลัวว่าคือสาเหตุไม่ใช่เลยเลยคือเขากลัวว่าคนพวกนี้จะจะสูญเสียแบบอัตลักษณ์ของตัวเองแล้วจะไม่ยอมไม่ยอมโชว์พื้นเมืองให้ดูอ่ะไม่ยอมโชว์ความแบบความ exotic อะไรให้ดูนะครับฉะนั้นฮาเกนเบกก็จะพยายามไม่ให้คนพวกนี้เนี่ยไป เรียนรู้ภาษาเยอรมันหรือภาษาอังกฤษ นะครับแล้วก็พยายามไม่ให้ไปซื้อแบบบุหรี่หรือว่าเหล้าหรือว่าอะไรที่มันมาจากภายนอกเข้ามานะเสร็จแล้วมันก็จะมีมันก็จะมีเรื่องที่แบบว่าอาจจะเป็นโศกนาฏกรรมนิดนึงก็คือจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ที่ที่ฮาเกนแบกเชิญมาแบบนี้แหละแล้วบังเอิญแบบเหมือนแบบป่วยติดโรคแล้วก็แบบเสียชีวิตทั้งคณะเลยอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ dark นะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยคือ Human Zoo อะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นของที่เลวร้ายขนาดนั้นอย่างน้อยในยุคสมัยนั้นละกันนะครับอันนี้คือ keyword ของของหัวข้อวันนี้เลยอย่างน้อยในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย นะครับคือผมมองอย่างนี้ผมมองว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกเนี่ยฮาเกนแบกเนี่ยเป็นนักธุรกิจ นะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์ของโลกตะวันตกเลยก็คือช่วงศตวรรษที่สิบเก้าถึงศตวรรษที่ยี่สิบ นะคือในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นมันยุคที่มนุษย์เนี่ยเริ่มเริ่มที่จะสามารถควบคุมหรือว่าชิงชัยเหนือธรรมชาติได้คือถ้าเป็นก่อนหน้านั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าการจะเข้าไปเผชิญหน้ากับคนพื้นเมืองหรือการจะเข้าไปเผชิญหน้ากับสัตว์อะไรในดินแดนในทวีปแอฟริกาจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากสำหรับชาวยุโรปคือเข้าไปเนี่ยก็ตายแน่นอนนะครับอย่างหนึ่งในคนที่เสียชีวิตเลยก็คือน้องชายของฮาเกนเบกเองเนี่ยก็เสียชีวิตในทวีปแอฟริกา นะเพราะฉะนั้นในยุคแรกๆเนี่ยพอคนเราเนี่ยพิชิตสัตว์หรือว่าพิชิตคนพื้นเมืองหรือว่าพิชิตดินแดนเถื่อนพวกนี้ได้เนี่ยมันก็จะมีความภูมิใจมากๆว่าฉันแบบมาโชว์เป็นแบบเหนือชายอะไรแบบนี้แต่พอถึงในช่วงปลายศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยทัศนคติก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็คือคนยุโรปเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วว่าดินแดนพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นนะแล้วพอทัศนคติเปลี่ยนไปฮาเกนแบกเนี่ยในฐานะนักธุรกิจเนี่ยก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองไปตามทัศนคติตรงนั้นนะครับก็พยายามที่จะใช้วิธีการที่มีมนุษยธรรมมากขึ้นในการจับสัตว์นะครับในการฝึกสัตว์ให้กับละครสัตว์หรือว่าในการดำเนินธุรกิจของตัวเอง นะซึ่งตรงนี้เราจะถือว่าเขาเป็นคนดีได้ไหมอะไรยังไง นะก่อนที่จะมาสรุปตรงนี้ผมอยากจะเล่าถึงคนอีกคนหนึ่งที่เอาจริงแล้วเนี่ยมีอะไรบางอย่างผมผมว่าคล้ายกับฮาเกนแบกมากๆนะก็คือโทคีนนะครับโทคีนที่เขียน Lord of the Ring เนี่ยแหละ เรื่องของเรื่องก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีแบบว่าซีรีส์อยู่อันนึงนะครับที่ก็ดังอยู่เหมือนกันก็คือ Ring of Power นะก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเป็น prequel ของแบบทั้ง The Hobbit แล้วก็ทั้ง Lord of the Ring เลยแบบที่มาที่ไปว่ากาดาเรียลมาจากไหนซารอนที่เป็นผู้ร้ายเนี่ยมาจากไหนกันแน่ ซึ่งไอ้ Ring of Power เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้าง ค่อนข้างแบบเสียงไม่แตกเลยทุกคนลงความเห็นกันหมดว่ามันห่วยมากๆนะเพียงแต่ว่ามันห่วยเพราะอะไรอันนั้นแหละที่คนจะมาถกเถียงกันนะก็จะมีกลุ่มที่อาจจะมองว่าเป็นพวก anti woke ก็บอกว่าซีรีส์นี้เนี่ยห่วยเพราะว่ามันพยายามทำให้มัน woke เกินไปก็คือสร้างตัวเอกหญิงแบบกาดาเรียลเป็นแบบเหมือนเป็น girl boss ที่แบบว่านิสัยไม่ดีแต่เป็นผู้หญิงเก่งนะหรือการพยายามแบบว่าดึงเอาคนผิวดำอะไรให้มันมีบทบาทมากขึ้นซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันแบบมันตรงข้ามมันขัดแย้งกับสิ่งที่อยู่ในหนังสือกับสปิริตของโทคีนมากๆแต่ก็มีคนอีกกลุ่มนึงบอกว่าไม่ใช่นะโทคีนเนี่ยก็ไม่ได้แบบเหยียดผิวไม่ได้เหยียดเพศอะไรแบบนั้นก็มีเรื่องของแบบความเปิดกว้างอะไรอยู่นะครับแล้วสองกลุ่มนี้ก็ถกเถียงกัน ท่ามกลางไอ้คำถกเถียงกันเนี่ยนะครับคลิปที่ผมชอบที่สุดเนี่ยมันเป็นคลิปของนักวิจารณ์คนหนึ่งนะครับเป็นเขาเป็นเขาเป็น transgender นะครับผมชอบดูช่องเขามากเลย คือเขาก็เขาก็บอกตรงๆเลยว่ามันจริงๆทั้งสองกลุ่มเนี่ยมันมันก็มีส่วนถูกทั้งคู่แหละคือถ้าเราไปดูในงานของโทคีนจริงๆเนี่ยแล้วในยุคสมัยของเขาเนี่ยโทคีนก็น่าจะมีแนวโน้มที่เหยียดผิวเหยียดเพศอยู่ นะก็คือในหนังสือของเขาเนี่ยในยุคของเขาเนี่ยคนขาวก็จะเป็นกลุ่มแบบกลุ่มคนที่แบบว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องนะแล้วผู้ชายเนี่ยก็จะแข็งแรงชาญฉลาดกว่าผู้หญิงนะแล้วสิ่งนี้มันก็ถูกนำเสนอออกมาในระดับหนึ่งเลยนะครับในในนิยาย Lord of the Ring หรือในหลายอย่างที่เขาเขียนนะแต่นั่นก็เป็นเพราะว่ามันคือยุคสมัยของเขานะครับมันเป็นยุคสมัยของโทคีนในช่วงก่อนที่จะมีสงครามโลกก่อนที่มันจะเกิดการโลกาภิวัตน์ก่อนที่คนเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสทำความรู้จักกับโลกภายนอกมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่สิ่งที่กลุ่ม anti woke พูดเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะครับคือสปิริตของโทคีนเนี่ยมันมันไม่ใช่สปิริตของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดอ่ะมันไม่ใช่สปิริตของความเท่าเทียมทางเพศหรือความเท่าเทียมทางเชื้อชาติอะไรขนาดนั้น แต่อีกด้านหนึ่งนะครับนักวิจารณ์ที่ที่ผมพูดถึงเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ว่าแต่ถ้าเราไปดูงานในยุคหลังๆของโทคีนหรือว่าไปดูในจดหมายในอะไรเนี่ยพอเหมือนกับโทคีนเห็นความเปลี่ยนแปลงไปของโลกเนี่ยทัศนคติของเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเขียนเขียนนิยายเสร็จแล้วนี่เขียนเสร็จหมดแล้วทั้ง Lord of the Ring ทั้งแบบ The Hobbit จะไปแก้ใหม่มันก็ใช่เรื่องนะครับนะมันก็ คือเขาก็เลยสรุปว่าโทคีนเนี่ยอย่างน้อยในสิ่งที่แสดงออกมาในงานเขียนหลายชิ้นดังๆที่เรารู้จักกันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศหรืออาจจะไม่ได้สนับสนุนความเท่าเทียมทางเชื้อชาติขนาดนั้นแต่ว่าตัวคนเขียนจริงๆเนี่ยก็มีแนวโน้มที่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงของวันเวลาเข้าใจว่ากระแสของโลกเนี่ยมันดำเนินไปข้างหน้ายังไงแล้วก็อาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าเดินไปตามความเปลี่ยนแปลงของโลก นะครับซึ่งจุดนี้ผมอยากจะโยงให้เห็นว่าผมรู้สึกว่าระหว่างคนอย่างโทคีนหรือว่าฮาเกนเบกเนี่ยเขามีหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันก็คือหลายสิ่งที่เขาทำมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนะครับอย่างน้อยไม่ใช่เรื่องดีในสายตาของคนสมัยนี้นะแต่ว่าเขาเป็นคนสมัยก่อนนะแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลาแล้วเขาก็เกาะกระแสของโลกได้ นะแล้วก็ ในกระแสพวกนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เขาค่อยๆพัฒนาตัวเองหรือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือมีแนวคิดอะไรบางอย่างที่มันล้ำขึ้นมาในยุคสมัยของเขา นะทำให้ผมคิดว่าคนพวกนี้จริงๆมันมันมีความน่าชื่นชมบางอย่างอยู่ ก็คือเราไม่เราไม่จำเป็นต้องต้องมีความคิดที่ถูกต้องอะไรได้หรือเราไม่จำเป็นต้องแบบรู้สึกว่าความคิดของเราเนี่ยมันมันถูกต้องแล้วเราต้องปกป้องมันอย่างเต็มที่เพื่อให้มันแบบอยู่ไปถึงคนรุ่นหลังอะไรแต่ผมว่าเราต้องเราต้องรู้ด้วยว่ากระแสของโลกเนี่ยมันเป็นยังไงและพยายามจับกระแสตรงนั้นแล้วเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสของโลกนะครับผมว่าจุดนี้มันเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่ผมอยากฝากทิ้งไว้ในเรื่องราวของสวนสัตว์แล้วก็เรื่องราวของอ่า Lord of the Ring ตรงนี้ก็แล้วกัน นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปวันนี้นะครับขอบคุณมากที่มาฟังกันแล้วก็สัปดาห์หน้าคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวคอยติดตามชมกันขอบคุณครับ